ถึงบอกว่าช่วงนี้ขับรถขับราไปไหนใจเย็นๆกันหน่อย เราไม่มีทางจะรู้เลยว่าเราจะเจอคนหัวร้อนหรือเปล่าเหมือนกับเหตุการณ์นี้ค่ะ
ครับ
เป็นแท็กซี่ที่ตำรวจเนี่ยกำลังเร่งล่าติดตามตัวนะคะ หัวร้อนมากๆจริงๆ ไปบีบแตรใส่สาวทอม บีบแตรบีบแตรเสร็จแล้วลงมาใช้ท่อนเหล็กเนี่ยนะคะฟาดใส่สาวทอมแบบไม่ยั้งเลยนะคะ แฟนสาวเนี่ยพยายามตะโกนร้องนะคะ ให้คนเข้ามาช่วยเคราะห์ดีพลเมืองดีเนี่ยเห็นเหตุการณ์เข้าไปช่วยไว้ได้ทัน แต่ว่าแท็กซี่คันที่ก่อเหตุเนี่ยขับหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ
แจ้งตำรวจให้หน่อย
เป็นคลิปที่แชร์อยู่ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
โอ้
return part สองพี่ป๊อปกับน้องเฟรนไฟดูสิมันเกิดอะไรกันขึ้นคนมันหัวร้อนขนาดไหนแล้วเขามีเรื่องมีราวอะไรมายังไม่รู้เลยแต่เป็นการเตือนภัยบอกว่าคนขับรถแท็กซี่เนี่ยหัวร้อนมากๆลงมาเนี่ยหยิบท่อนเหล็กฟาดใส่สาวทอมแบบไม่ยั้งนะคะฟาดไม่หยุดอ่ะ
อ่า อ่า และนี่คือฉุดเขาด้วยนะ
อืม
ลากไปพร้อมกับรถที่เคลื่อนตัวออกไปอ๋อ
ลากไปใช่ แล้วตีแล้วฟาดแบบไม่หยุดแฟนของสาวทอมที่ถูกทำร้ายเนี่ยเธอพยายามร้องตะโกนให้คนที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเพราะว่านอกจากที่เขาจะใช้ท่อนเหล็กฟาดแล้วเนี่ยเขายังพยายามอย่างที่พี่บ๊อบกับน้องไฟเห็นในคลิปอะคือขับรถอะหนีแล้วลากเอาตัวผู้เสียหายเนี่ยลากไปด้วยเคราะห์ดีที่ไม่ถูกรถทับแล้วดิ้นหลุดออกมาได้พลเมืองดีเนี่ยก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็พยายามจะถามนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นสาวทอมผู้เสียหายยืนยันว่าเอาตรงนะพี่หนูงงมากไม่รู้จัก
อืม
ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกับเขายังไม่เคยพูดคุยหรือทะเลาะอะไรกันเลยงงมากตัวเองเนี่ย ขับรถตามถนนอยู่ดีๆไม่มีการปาดหน้าไม่มีการเฉี่ยวชนแต่อย่างใดแท็กซี่คันนี้ขับตามมาแล้วบีบแตรไล่ตามบีบแตรบีบแตรแล้วลงมาอย่างภาพเหตุการณ์ที่เห็นคือหยิบท่อนเหล็กมาฟาด ขณะที่คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ที่เขาขี่ตามมาแล้วเขาเห็นเหตุการณ์นะคะเขาให้ข้อมูลว่าเขาเห็นคนขับรถแท็กซี่ดูลักษณะคล้ายกับมีอาการคลุ้มคลั่ง
อืม
เปิดกระจกรถแล้วเปิดเพลงเสียงดังลั่นที่สำคัญเขาบอกว่าเขาได้กลิ่นเหมือนแอลกอฮอล์เนี่ยฟุ้งออกมาด้วยจากในตัวรถ ขับมาตามเส้นทางอ่อนนุชพัฒนาการศรีนครินทร์ก่อนที่จะมาก่อเหตุดังกล่าวค่ะ
โอ้เป็นเราเจอแบบนี้นะ
สะพานนะครับ เมื่อกี้ครับรถแท็กซี่คันที่ก่อเหตุนะครับเขาบีบแตรมาตั้งแต่ แยกประเวศนะครับสะพานนะครับ
ประเวศ อันนี้พี่เป็นผู้เห็นเหตุการณ์นะ
นั่นแหละครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็ใช่ครับแล้วเขาก็ขับมาอย่างเดียวเลยครับ จนผมมาเจอเหตุด้วยตอนที่ทะเลาะกับพี่เขาเนี่ยเมื่อกี้ครับรถ
อืม
คือคือ
คันที่ก่อเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยกลางเมืองนะคะแล้วก็
ครับ
คนก็งงว่าสรุปทะเลาะอะไรกันมามีปัญหาอะไรขับปาดไหมสาวทอมเขาบอกเปล่าไม่ได้ปาด
เออ
จนผมมา
เกิดอะไรขึ้นทะเลาะอะไรกันมาไม่รู้ไม่รู้เรื่องไม่รู้จักงงมาก
อืม
เบื้องต้นเนี่ยนะคะทางผู้เสียหายเขาก็เลยนำคลิปหลักฐานวันที่เกิดเหตุแล้วก็เอกสารการตรวจร่างกายค่ะที่เขาได้รับบาดเจ็บอ่ะเดินทางเข้าไปแจ้งความที่ตำรวจสนประเวศเพื่อติดตามแท็กซี่คันที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
เจอคนแบบนี้ก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ คือไม่ลงจากรถเลยแหละ
ค่ะ อืม
รถทรัพย์สินเสียหาย เอากล้องถ่ายไว้ กล้องถ่ายไว้เป็นหลักฐานไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วลงจากรถไปแล้วเนี่ย โอ้โห ตรงนี้อันตรายนะครับ
นะ
ที่เขาฉุดไปเนี่ย แล้วก็ลากไปพร้อมกับการเคลื่อนตัวรถออกไปด้วยเนี่ยนะ
เขาบอกดีไม่โดนทับ
โชคดี โชคดีที่ไม่โดนทับ ไม่ไม่ได้รับอันตรายที่มากกว่านี้นะครับ
ค่ะ
อืม ก็ยังถือว่าเคราะห์ดีนะคะ
อ่า